สวัสดีครับ ผมช่างเอ๋นะครับ รู้ใจช่างรู้ใจคุณนะครับ จากศูนย์ซ่อมเอเซอร์วิสนะครับ ก็เช่นเดิมครับสำหรับคลิปนี้นะฮะเราก็จะมี สินค้าที่จะมาแนะนำนะครับ ที่ เข้ามาใหม่แล้วก็ของใหม่ด้วยนะครับ ก็วันนี้เดี๋ยวจะเป็นคิวของเครื่องยนต์ ยี่ห้อ POWER HORSE นะครับ ซึ่งผลิตในประเทศไทยนะครับ made in Thailand นะครับ เดี๋ยวเรามาดูหน้าตากันแต่ละตัวนะครับ ตัวแรกนะครับที่ผมจะ มารีวิวนะครับ เพื่อจะดู ลักษณะของตัวเครื่องแล้วก็สเปคกันคร่าวๆนะครับ เป็นตัว สิบแปด แรงม้านะครับ และอีกตัวหนึ่งเป็นตัว ยี่สิบห้า แรงม้านะครับ ก็ทั้งสองตัวเป็นหนึ่งสูบนะครับ เป็นหนึ่งสูบ เหมือนกันนะครับ แต่แรงม้าแตกต่างกันนะครับ ก็เดี๋ยวมาชมทีละตัวไล่ว่ากันไปทีละตัวเลยนะครับ ตัวแรกนะครับที่ผมให้ ทุกท่านนะครับได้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 ดูและได้ชมนะครับ ก็คือเป็นตัว สิบแปด แรงม้านะครับ เป็นรุ่นมารีนเหมือนกันนะครับ รุ่นนี้ใช้สำหรับเรือโดยตรงนะครับ เรือโดยตรงเลย เพราะอะไรถึงใช้กับเรือโดยตรงนะครับ ตัวนี้นะครับก็จะมีนะครับ มีเป็นท่อนะครับ สังเกตว่า จะมีเป็นท่ออ่าเดี๋ยวเข้ามาดูใกล้ๆก็ได้ครับ ก็จะลักษณะเป็นท่อสแตนเลสนะครับ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ อันนี้ผมไม่ได้ถอดพลาสติกออกนะครับ เป็นท่อสแตนเลสก็เป็นแบบนี้นะครับ นะฮะแล้วก็ ส่วนของกรองเนี่ย กรองอากาศนะครับ กรองอากาศนะครับ ตัวนี้ก็ยังเป็นกรองกรองแห้งอยู่นะครับ กรองแห้งอยู่ ซึ่งเราสามารถใช้กรองเปลือยแบบตรงก็ได้ ซึ่งสามารถเอามาใส่เพื่อให้การเร่งรอบได้เร็วขึ้นนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ตัวนี้นะครับ เป็นเครื่องยนต์ สิบแปด แรงม้านะครับ สิบแปด แรงม้า สี่ร้อย หกสิบ ซีซี นะครับ ถ้าตามสเปคแล้ว สี่ร้อยหกสิบ ซีซี สิบแปด แรงม้านะครับ เป็นรุ่นสตาร์ทสองระบบนะครับสองระบบก็คือระบบแรกก็คือเป็นรุ่นดึงมือนี่แหละครับเห็นไหมเขาก็จะออกแบบมาให้ดึงแบบอย่างเงี้ยเวลาเราอยู่บนเรือนะครับ เราอยู่บนเรือเราก็สามารถดึงได้อย่างนี้เลยนะครับ ดึงตรงๆนะครับ ซึ่งติดง่ายครับ ดึงไม่ยากด้วยนะครับ อันนี้ทางช่าง จากที่ร้านเนี่ยได้ test ละนะครับ จุดที่สองนะครับที่ อาจจะแปลกหน่อยนึงนะครับ ก็คือจุด สตาร์ทนะครับ เป็นซุนสตาร์ทกุญแจอ่าตัวนี้แตกต่างยังไงนะครับ ก็ เป็น push start ครับเห็นไหมครับจะมีปุ่ม push start ประมาณนี้นะครับ สวิตช์เปิดนะครับแล้วก็ push start นะครับเวลาดับเครื่องเราก็ปิดแค่นี้นะฮะ นะครับมาพร้อมกับสายแบตเตอรี่นะครับแบตเตอรี่นะครับตัวนี้เลยนะครับ เนี่ยต่อไม้เสร็จเลยเป็นอย่างนี้เลยนะครับก็เข้าไปเชื่อมกับแบตเตอรี่แดง แดง เข้าขั้วบวกดำเข้าขั้วลบ ติดตั้งง่ายครับไม่มีอะไรนะครับเดี๋ยวทางเราเนี่ย แถมนะครับ เฉพาะเฉพาะช่วงโปรโมชั่น เปิดตัวนะครับก็แถมแบตเตอรี่ให้อีกหนึ่งตัวนะครับให้อีกหนึ่งตัวนะครับหนึ่งตัวฟรีอยู่แล้วแบตเตอรี่สิบน่าจะอยู่ที่สิบเจ็ดแอมป์นะครับมูลค่าอีกพันกว่าบาทนะครับ แถมให้ฟรีไปเลยนะครับ แล้วมาดูนะครับที่ ตัว ถังน้ำมันนะครับถังน้ำมันนะครับถังน้ำมันก็จะเป็นลักษณะของถังสีแดงนะครับดูแล้วร้อนแรงนะครับ ข้างบนก็จะมีสายฮอตไลน์ด้วยเวลามีปัญหาอะไรก็สามารถที่จะ ถ่ายถามกันได้เลยนะครับเป็นศูนย์สองแล้วก็ศูนย์แปดเก้าอันนี้ของทาง โรงงานเลยนะครับฮอตไลน์ทางโรงงานเลยนะครับตัวนี้ นะครับ สีก็จะเป็นแบบดำเงาเลยเมี่ยมเลยครับดำเงาสวยครับเป็นเหมือนมุกเลยนะครับออกแบบสวยนะครับ นะครับ ดำเงานะครับเอ้ยไม่ใช่ไม่ดำอ่าแดงนะครับแดงนะครับ แดงเงาแวบๆเลยนะครับสวยๆเลยนะครับก็มา คู่กับถังเนี่ยจะโอ้โหดูดีมากเลยนะครับ
ซ้าย
นะครับเป็นเป็นแดงมุกอ่าแดงแดงแดงเลือดนกแบบมุกมุกเอ้ยไม่เลือดนกเลือดหมูครับเป็นแดงมุกนะครับนะครับเพลาก็จะประมาณยี่สิบห้ามิลมาตรฐานทั่วไปตรงนี้นะครับจะเขียนคำว่า made in Thailand นะครับ จะมีสแตมป์คำว่า made in Thailand ตัวนี้ก็สามารถที่จะเอามาใส่กับหางเรือนะครับกกหางเรือแล้วก็สามารถใช้งานกับหางยาวได้เลยหรือหางสั้นก็ได้ นะครับ เห็นไหมนี่นี่ดูแนวน็อตนี่เขาก็มามาตรฐานครับทำมาอย่างดีนะครับ นะฮะ เสื้อสูบนะครับก็จะเป็นลักษณะแบบ ครีบระบายความร้อนด้วยลมนะฮะลมแล้วมี protection ให้ด้วยนะครับมี protection ให้ด้วยเป็น พี วี ซี ตรงนี้มือเวลาไปกระแทกโดนอะไรตรงนี้ก็เป็น protection ให้ด้วยนะครับ นี่ นะฮะเนี่ยเขาจะมีตรงนี้มีเสริมให้ด้วยนะครับเป็น protection ให้นะครับ นะครับฝาวาล์วก็จะเป็น โอ เอช วี ครับตัวนี้เป็น โอ เอช วี แต่เป็นเห็นไหมเหล็กหล่อเหล็กหล่อแมกนีเซียมอย่างดีเลยนะครับก็สวยงามนะครับสวยงาม นะฮะ คาบูก็ออกแบบมาอย่างดีครับตัวนี้คาบูออกแบบมาเพื่อตัวสิบแปดแรงโดยตรงโดยเฉพาะเลยนะครับงานดีๆนะครับฐานเนี่ยทำมาแข็งแรงแล้วตัวนี้ พิเศษของมันตรงไหนครับพิเศษของมันว่า เคลือบกันสนิมนะครับเคลือบกันสนิมคือป้องกันกันสนิมเนี่ยร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะครับสนิมเนี่ยไม่สามารถจะมาเกาะแถวพวกผนังเสื้อแถว เราตัวนี้เป็นตัวพิเศษนะครับเคลือบกันสนิมนะครับ มีของเรามีอยู่สองรุ่นนะครับรุ่นนี้ที่นำเข้ามาสองรุ่นก็คือรุ่นเคลือบกันสนิมสำหรับงานทะเลแล้วก็เป็นรุ่นธรรมดาที่สำหรับงานน้ำจืดนะครับก็ อาจจะไม่ ไม่ต้องการสารเคลือบอะไรมากแน่นอนมากแน่นอนแต่ก็เพิ่มตัวนี้ก็ราคาก็จะสูงกว่าตัว น้ำน้ำจืด นิดหนึ่งนะครับนิดหนึ่งนะครับอ่า เห็นไหมฮะ หนึ่งตัวผ่านไปครับสำหรับสิบแปดแรงตัวนี้นะครับสิบแปดแรงตัวนี้เห็นไหมสวย นะครับ งาม แล้วก็น่าใช้นะครับน่าใช้แล้วแรงนะครับ ท่อเราก็มีให้แบบนี้นะครับท่อตรงแบบนี้เลยหรือจะเอาสั้นกว่านี้ก็ได้นะครับท่อสั้นกว่านี้ก็ได้นะครับทางเราจัดการให้หรือใครอยากได้ท่อเงียบเดี๋ยวจัดให้นะครับก็ เอาเป็นท่อเงียบก็ได้นี่เป็นไงฮะก็ สามารถจัดให้ได้หมดนะครับสำหรับ ตัวนี้นะครับค่าตัวของมันอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อย บาทนะครับ สนใจติดต่อแอดมินได้นะครับแอดมินได้หรือสอบถามที่แอดมินที่ใต้ลิงก์นี้ได้เลยนะครับ หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อย บาทแต่ถ้าเป็นตัวที่ว่าของน้ำจืดตัวที่ไม่ได้เคลือบสาร เคลือบกันสนิม ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับอันนั้นเคลือบอยู่ที่ประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าเคลือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็จะถูก จะแพงกว่ากันห่างกัน หนึ่งพัน บาทนะครับเป็น หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย บาทนะครับ อันนี้ สำหรับตัวสิบแปดแรงแนะนำกันไปครับสำหรับอีกหนึ่งตัวครับเดี๋ยวผมให้ดูอีกหนึ่งตัวแล้วกันอ่าตัวนี้ก็ผมก็ หนึ่งตัวนะครับเป็นรุ่นนะครับยี่สิบห้าแรงนะครับตัวนี้หกร้อยยี่สิบห้าซีซีนะครับให้รอบถึง สี่พัน รอบต่อนาทีนะครับ สี่พัน รอบต่อนาที ตัวนี้ก็ ออกแบบมาได้สวยงามนะครับออกแบบมาได้สวยงามนะเป็นสูบเดียวนะครับยี่สิบห้าแรงนะครับฝาสูบเป็นเหล็กหล่อนะครับเดี๋ยวผมถอดดูฝาสูบให้นะครับ ฝาสูบเป็นเหล็กหล่อแมกนีเซียมนะครับ นะครับ หล่อขึ้นรูปมานะครับสวยครับ ระบายความร้อนดีมากนะครับ เดี๋ยวผมถอดให้ดูทีละนิดนะครับ นี่ ฮะอ่านี่ครับ เห็นไหมครับ วาล์วก็จะเป็นระบบ โอ เอช วี ครับ ทำมาแข็งแรงทนทานอันนี้คือ คืออ่าในส่วนของฝาวาล์วนะครับ นะฮะ งานก็จะประมาณนี้อ่านะครับ อ่าหนึ่งตัวนะครับ ส่วนตัวนี้นะครับ ก็เหมาะสำหรับ งานเรือโดยตรงเหมือนกันนะครับ นะครับงานเรือโดยตรงเหมือนกันนะครับตัวนี้ก็ เป็นตัว สองอ่าดึงมือนะครับสองระบบเหมือนกันนะครับดึงมือสองระบบเหมือนกันนะครับก็เป็นรุ่นสตาร์ทกุญแจแต่ตัวนี้จะเป็นกุญแจนะครับสามารถดึงออกมาได้แต่ถ้าสตาร์ทแล้วก็ดึงไม่ออกแล้วก็ตัดปัญหาเรื่อง อะไรนะครับกุญแจตกหายไปอะไรอย่างเงี้ยครับไม่มีตกแน่นอนนะครับเพราะมันล็อกติดอยู่อย่างนี้เลยนะครับแต่ถ้าบิดอย่างนี้สามารถเก็บได้นะครับอืม อันนี้คือกุญแจสองระบบซึ่งจะแตกต่างเมื่อกี้นี้เมื่อกี้เป็น push start นะครับ ตัวนี้ ให้แรงม้าถึงยี่สิบห้าแรงม้าอยู่ที่ สี่พัน รอบต่อนาทีนะครับหกร้อยยี่สิบห้าซีซีนะครับ ชุดสตาร์ทก็จะมีนี่ประมาณนี้เลยครับ เราก็ต่อมาให้เสร็จเหมือนกันเช่นเดียวกับตัวเมื่อกี้นี้นะครับเช่นคล้ายๆกันนะครับต่อให้เสร็จเลยเป็น แดงคู่แดงแล้วก็ดำคู่ดำหนึ่งชุดนะครับก็สามารถต่อเข้ากับแบตเตอรี่ได้เลยนะครับตัวนี้กรองน้ำมันเครื่องนะครับก็จะเป็นแบบว่าสามารถถอดได้ ตัวนี้ก็จะสามารถถอดได้เห็นไหม จะถอดได้แล้วก็เปลี่ยนได้ด้วยนะครับอะไรมีมีมีให้อยู่แล้วนะครับสำหรับตัวนี้นะครับฝาถังน้ำมันก็ ตัวนี้จะ ออกแบบมาให้อยู่ที่ประมาณน่าจะ แปดถึงสิบ ลิตรได้แค่นี้นะครับได้แค่นี้ประมาณ เจ็ดถึงแปด ลิตรนะฮะประมาณนี้ครับ นี่ครับเขาก็จะมี กรองมาให้ด้วยนะครับแล้วก็เป็นแบบมือซึ่งบางคน นะครับ เวลาเจอแบบบิดล็อกเครื่องสั่นๆมากๆก็จะหลุดอันนี้มือหมุนไม่หลุดแน่นอนนะครับ แบบหมุนไม่หลุดแน่นอนก็จะคงทนหน่อยนิดนึงนะครับ มาดูข้างเรื่อยๆกันต่อนะครับก็จะเป็นคันเร่งนะครับก็จะเป็นแบบโยกแบบนี้นะครับ นะฮะ แล้วก็กรองตัวนี้นะครับกรองก็จะเป็นแบบว่า แบบนี้แบบ แห้งครับสามารถต่อได้เราสามารถเปลี่ยนกรองเปลี่ยนทำความสะอาดได้เปลี่ยนไส้ได้ จะคล้ายๆกับเครื่องปั่นไฟนะครับคล้ายๆกับเครื่องปั่นไฟ ก็ออกแบบมาดีครับตัวนี้ก็สามารถที่เวลาใช้งานก็ง่ายครับนี่ครับ ใส่เข้าไปปั๊บแค่นี้เองนะครับ ง่ายนิดเดียวนะครับคาบูนะครับก็ออกแบบมาดีนะครับ เพิ่มนะครับแรงม้าได้ดีนะครับก็ เขาเรียกว่าทำงานผสมผสานควบคู่กับ ลูกสูบแหวนอ่าแล้วก็ช่วงชักนะครับของเครื่องยนต์ตัวนี้ก็ถือว่าใช้งานดีครับก็ดีระดับหนึ่งนะครับมีลูกค้าเอาไปใช้งานหลายคนแล้วก็ติดใจครับซื้อซ้ำเหมือนกันนะครับ เพลาตัวนี้นะครับอยากจะบอกว่าใช้ได้กับทั่วไปนะครับใช้ได้กับตัวสิบแปดแรงเหมือนกันเลยนะครับหน้าแปลนเท่ากันเพลายี่สิบห้ามิลเท่ากันนะครับ ซึ่งเป็นสูบเดียวนะครับสูบเดียวก็อเนกประสงค์กันไปนะครับ ตัว เวลาใส่น้ำมันเครื่องเราก็ใส่ทางฝาวาล์วได้นะครับ ใส่ทางฝาวาล์วถ่ายน้ำมันเครื่องก็ ถ่ายได้ทางนี้ครับทางน็อตตัวนี้ก็ได้นะครับถ่ายทิ้งออกนะครับ หรือเวลาเราเช็คน้ำมันเครื่องเราใช้ดึงตัวนี้เอาครับนะฮะจะเหมือน รถยนต์เลยนะครับคล้ายๆนะครับ นะครับตัวนี้เลยนะครับก็ เป็นตัว ยี่สิบห้า แรงนะครับ ยี่สิบห้า แรง หกร้อยยี่สิบห้า ซีซี ยี่ห้อ POWER HORSE นะครับราคาเปิดตัวนะครับ หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทนะครับ หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทนะครับราคานี้ไม่รวมแบตเตอรี่นะครับถ้าแบตเตอรี่ก็ซื้อเพิ่มเอานะครับ ซื้อเพิ่มเอานะครับราคาไม่เหมือนตัวเมื่อกี้นี้นะครับเมื่อกี้นี้จะแถมเป็นแบตเตอรี่ให้แต่ตัวนี้ไม่ได้แถมให้นะครับแต่เป็นยี่ห้อก็คือ made in Thailand เหมือนกันนะครับ สำหรับ นะฮะท่านลูกค้าท่านใดนะครับหรือเพื่อนๆนะครับที่สนใจนะครับเครื่องยนต์ทั้งสองประเภทเลยนะครับคือ สิบแปด แรงแล้วก็ ยี่สิบห้า แรงยี่ห้อ POWER HORSE นะครับก็ผลิต made in Thailand นะครับ ตัวนี้ ติดต่อทักที่แอดมินเลยได้เลยนะครับหรือคลิกลิงก์ใต้ล่างนะครับเข้ากลุ่มแล้วก็เข้าไปสอบถามได้เลยมีรูปมีรายละเอียดอะไรให้ครบหมดเลยนะครับพร้อมอุปกรณ์สำหรับเรือกกหางอะไรเงี้ยยี่ห้อ สาม เค เราก็มีบริการให้นะครับ ลูก หรือท่านใดนะครับอยากสอบถามเป็นการส่วนตัวก็กดไปที่เบอร์โทรศัพท์ผม ศูนย์ หก หนึ่ง เจ็ด แปด สอง หก เก้า หนึ่ง เก้า นะครับช่างเอนะครับ ก็ใครชอบคลิปนี้นะครับกดกระดิ่ง กดหัวใจกดติดตามนะครับนะครับ ที่ อ่ายูอ่าที่ YouTube นะครับหรือที่เพจศูนย์ซ่อมเอเซอร์วิสก็ได้นะครับก็จะมีคลิปใหม่ๆมาให้ทุกท่านนะครับได้ดูกับสินค้าใหม่ๆแล้วก็ ของใหม่ๆนวัตกรรมใหม่ๆหรือมีสิ่งที่มีประโยชน์สำหรับเพื่อนๆนะครับให้กับเพื่อนๆ ได้เข้ามาชมดูนะครับขอบคุณมากครับสำหรับคลิปคลิปนี้ครับสวัสดีครับ